นี่จ้ะ
ขอบคุณครับป้า
แม่ทำไมเวลาให้เขายืมแม่ถึงไม่ทำสัญญาไว้บ้างล่ะ
เอานะเป้เขาก็เหมือนลูกเหมือนหลานแม่คนนึง
แบบนี้ไม่ได้นะแม่เรื่องเงินเรื่องทองมันไม่เข้าใครออกใคร
แต่เมื่อก่อนตอนที่แม่ลำบาก ป้าหยกแม่ของเป้เขาก็เคยช่วยเราไว้นะอีฟ แม่ก็แค่คิดว่าอยากตอบแทนบุญคุณเขาบ้างแค่นั้นเอง
แล้วแม่ให้เขาไปเท่าไหร่
สี่หมื่น
ฮะสี่หมื่น แม่เงินเยอะขนาดนั้นน่ะถึงจะรู้จักกันก็ใช่ว่าเขาจะไว้ใจได้นะ
แม่ก็ทำแบบนี้ตั้งหลายครั้งแล้วนะไม่เคยมีปัญหาเลยอีฟคิดมากไปหรือเปล่า
โหแม่ก็แม่เล่นทำสัญญาปากเปล่าแบบเนี้ยเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ต้องเกิดเรื่องแม่ไม่เห็นเหรอว่าเขามีปัญหากันเพราะว่าเรื่องเงินมากี่คนแล้วอะ
นี่เรื่องมันยังไม่ทันเกิดเลยนะลูกก็ทำเป็นตีโพยตีพายไปได้
หนูถือว่าหนูเตือนแล้วนะแล้วถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาอย่ามาขอให้หนูช่วยก็แล้วกัน
แม่คิดเงินเลยจ้ะ
สำหรับป้าผมไม่คิดเงินครับ
ไม่ได้ของซื้อของขาย
แต่ถ้าไม่ได้ป้าช่วยผมไว้ผมก็คงไม่ได้เปิดร้านนี้หรอกครับ
แล้วร้านเป็นยังไงบ้างล่ะ
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกครับกำไรไม่ค่อยมีเลย
ป้าก็เข้าใจนะแต่เป้เพิ่งคืนให้ป้าแค่ห้าพันเองที่เหลือ
งั้นผมขอจ่ายดอกให้ก่อนได้ไหมครับ
จ้ะ มีเท่าไหร่ก็เอามาคืนก่อนก็ได้
ห้าพันนี้เป็นค่าดอกก่อนนะครับป้า
ป้าไม่คิดดอกแพงขนาดนั้นหรอก งั้นเอางี้ป้าเป็นเงินต้นละกันเท่ากับว่าเป้คืนป้ามาแล้วหมื่นหนึ่ง
ขอบคุณนะครับป้าพา เดี๋ยวที่เหลือผมจะรีบหาคืนให้ครบเลยนะครับ
อ่ะนี่ค่าข้าวนะ ไว้ป้าจะมาใหม่
เสียดายอะเงินตั้งห้าพันนั่นมันกำไรที่เราขายได้ตั้งสองวันเลยนะ
นั่นน่ะดิก็จะเอาเงินไปดาวน์รถใหม่ซะหน่อย เอาเงินมาคืนนี่หมดกว่าจะเก็บได้อีกตั้งหลายเดือน
แต่ป้าแกเนี่ยก็พูดง่ายดีนะหลอกว่าขายไม่ดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆดีกว่า พอแกมาเนี่ยก็เลี้ยงข้าวแกบ้างแค่นี้แกก็ดีใจละ
อืมตามนั้นผู้สาขายของได้กำไรดีขนาดเนี้ยถ้าเอาให้คนอื่นหมดอ่ะก็กลับเหนื่อยฟรีเลยอะดิ
แม่ เป้เอาคืนเงินแม่ครบยัง
ก็ได้คืนมาบ้างแล้วนะ
เท่าไหร่
อืม เดือนที่แล้วให้มาห้าพันเมื่อวานอีกห้าพัน
ฮะ นี่เขาเปิดร้านมานานแล้วนะแม่ ยังคืนเงินให้แม่ไม่ครบอีกเหรอ
อืม เขาบอกว่าขายของไม่ค่อยดีอ่ะ
อะไร หนูผ่านร้านเขาทีไรนะเห็นคนเต็มร้านตลอดเลย
เอานะเขาไม่หนีไปไหนหรอกเวลาแม่ไปร้านทีไรเป้เขาก็ให้กินฟรีตลอดเลย
แม่นะแม่ พอเขาเลี้ยงข้าวเข้าหน่อยก็น้ำท่วมปาก ใจดีไม่กล้าทวงเงินเขาอีก ถึงเขาจะไม่ได้หอบเงินหนีไป แต่ที่ทำอยู่มันคือการเหนียวหนี้นะแม่ ไม่ได้ละหนูต้องมาเอาเงินคืนให้แม่ นี่แกเปิดร้านมาจะครบห้าเดือนแล้วนะ เมื่อไหร่จะคืนเงินแม่ฉันได้ครบ
ก็ฉันคืนให้แล้วไงหมื่นนึงอ่ะ
แกยืมแม่ฉันไปสี่หมื่นไม่ใช่หมื่นเดียว
แล้วแล้วแกมีหลักฐานเหรอ ว่าฉันยืมไปขนาดนั้นอ่ะ
เอ้าทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ
นี่แกคิดจะบิดกันจะชัด ฉันจะไปแจ้งตำรวจ
ไหนและหลักฐานเอามาดูสิ
ก็มีแต่สัญญาปากเปล่าเท่านั้นแหละ เอามาใช้เป็นหลักฐานได้ที่ไหน
สมก็เป็นผัวเมียกันจริงๆเลยนะ หน้ากันเลย ไหนเงินฉันจะไปเอาเงินฉัน
หยุด
ปล่อย ฉันบอกให้ปล่อยไง
ไม่
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ไป
โอ๊ย แกเป็นบ้าอะไรเนี่ย
ฉันยืมมาหมื่นหนึ่งก็คืนครบแล้วนี่ นี่อะไรยังจะมาคิดดอกกันแพงอีกเหรอ
เกิดอะไรขึ้นครับ
คุณตำรวจคะสองคนนี้เป็นเจ้าหนี้นอกระบบค่ะข่มขู่ให้พวกเราจ่ายดอกแพงกว่าที่ตกลงกันไว้พอเราไม่ยอมจ่ายก็โดนทำร้ายร่างกายค่ะ
ทำไมพูดมั่วแบบนี้ ไม่จริงนะคะคุณตำรวจ
ใช่ค่ะ พวกนี้ต่างหากที่ยืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืน นี่มาพูดใส่ร้ายอีกอะ
แล้วฉันจะทำร้ายตัวเองทำไมล่ะคะคุณตำรวจ อย่าไปเชื่อพวกเขานะคะ
จับมาเลยครับไอ้พวกเจ้าหนี้นอกระบบผมยืมเงินไปหมื่นหนึ่งก็คืนครบหมดแล้วนี่อะไรเก็บดอกเบี้ยแพง
พวกคุณกู้กันเนี่ยมีหนังสือสัญญากันหรือเปล่าครับ
แต่ผมมีหลักฐานครับจ่ายเงินครบไปแล้วแต่เจ้าหนี้อ่ะเก็บดอกเบี้ยผมเพิ่มสามหมื่น
เดี๋ยวนะ แกจะมาบอกว่าแกยืมหมื่นเดียวได้ไง แกยืมแม่ฉันไปสี่หมื่นแต่คืนมาแค่หมื่นเดียวต่างหาก
นี่ค่ะคุณตำรวจหลักฐาน
แล้วทางคุณมีหลักฐานไหมครับว่าทางเนี้ยเขากู้ไปตามจำนวนที่คุณบอก
ไม่มีหรอกค่ะ แม่ฉันก็ทำสัญญาปากเปล่า
ถ้าอย่างนั้นใช้เป็นหลักฐานไม่ได้หรอกครับรบกวนคุณสองคนไปให้ปากคำที่โรงพักด้วย
ปีใหม่นี่ฉลาดนะเนี่ยคิดได้ยังไงที่ทำให้ตำรวจคิดว่าสองแม่ลูกนั้นเป็นคนทำ
ถ้าไม่ทำแบบนั้นน่ะสองแม่ลูกนั่นก็มาทวงเงินเราไม่เลิกแต่ดีนะที่ตำรวจเขาเชื่อเรา
สวัสดีค่ะ สนใจรับอุปกรณ์เครื่องครัวไหมคะ
ไม่อะค่ะ
ร้านพี่ขายแค่อาหารตามสั่งเหรอคะ ไม่สนใจขายพวกสเต็กหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเหรอ ทำเลร้านพี่ก็ดีนะ ถ้าเอามาเพิ่มเนี่ยลูกค้าน่าจะสนใจมากขึ้นนะคะ
ก็บอกว่าไม่ไงคะถ้าไม่มาซื้อข้าวเนี่ยก็อย่ามายืนเกะกะหน้าร้าน
ว่าแต่ก็หิวอยู่พอดีเลยนะคะ เอาเป็นกะเพราหมูกรอบหนึ่งที่ก็ได้ค่ะ
รวมกับยอดอันนี้เนี่ยก็เกือบจะสี่หมื่นแล้วนะถ้าเราขายดีอย่างนี้ทุกวันเนี่ยเราต้องได้เอาเงินไปดาวน์รถแน่ๆ
อืมเหนื่อยหน่อยแต่พอได้เห็นเงินแล้วก็ชื่นใจ
เซลล์ขายเครื่องครัวมาอีกแล้วน่ารำคาญจริง
ก็บอกว่าไม่เอาจะมาขายอะไรอีก
วันนี้ฉันไม่ได้มาขายของแล้วค่ะ พอดีว่าที่บริษัทของฉันเนี่ยเขาจะจัดสัมมนา ก็เลยจะมาถามว่าที่ร้านของคุณรับทำข้าวกล่องไหมคะ
รับสิแต่ว่ารับขั้นต่ำหนึ่งร้อยกล่องนะ
ฉันจะสั่งสองร้อยกล่องค่ะ มีงบประมาณสองหมื่นขอเป็นของว่างแล้วก็น้ำอยู่ในเซ็ตเลยนะคะ
ได้สิครับ
งั้นฉันขอสั่งที่ร้านคุณเลยนะคะ อาทิตย์หน้าฉันขอเป็นวันจันทร์กับวันศุกร์ค่ะ
อันนี้คืองบวันละสองหมื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอดีว่าบริษัทเนี่ยจัดงานทางอาทิตย์เลย ก็เลยต้องรีบหาร้านไว้ก่อนนะคะ
แล้ววันที่เหลือไม่สั่งด้วยเหรอครับ
ขอฉันอยากได้เมนูที่หลากหลายหน่อยนะคะฉันกลัวแขกจะเบื่อ พวกสเต็กหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรแบบนี้อ่ะ
จริงๆร้านเราก็ทำให้ได้นะคะ ทำไมไม่เหมาร้านเราไปเลยล่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปร้านอื่น
พอดีว่าในร้านคุณมีแค่อุปกรณ์อาหารตามสั่งอะค่ะ ฉันอยากได้หม้อก๋วยเตี๋ยวไปตั้งเลย แขกจะได้ทานร้อนๆ แต่ว่าอุปกรณ์ร้านคุณไม่มีใช่ไหมคะ
เออทางร้านเรามีแผนที่จะขยายร้านอยู่พอดีเลยครับว่าจะเพิ่มพวกเมนูก๋วยเตี๋ยวหรือว่าสเต็กเข้าไปด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ อุ๊ย คุณขายอุปกรณ์พวกนี้อยู่พอดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเอางี้ถ้าทางเราได้งานกับทางบริษัทคุณเดี๋ยวทางเราเนี่ยจะซื้ออุปกรณ์กับทางคุณเลยถือซะว่าแฟร์กันทั้งสองฝ่ายครับ
ได้ค่ะ ยังไงฉันขอเหมาร้านคุณทั้งอาทิตย์เลยนะคะ เบ็ดเสร็จก็หนึ่งแสนบาท และถ้าบริษัทของฉันเนี่ยชอบรสชาติอาหารของพวกคุณ ฉันขอจ้างยาวๆเลยนะคะ เพราะว่าบริษัทของฉันจัดสัมมนาทุกเดือนค่ะ
แล้วราคาอุปกรณ์เครื่องครัวทั้งหมดเท่าไหร่หรอคะ
อืมปกติเซตนี้ จะอยู่ที่ห้าหมื่นบาทค่ะ แต่ถ้าพวกคุณส่งคนสนใจ ฉันลดราคาเป็นพิเศษ เหลือแค่สี่หมื่นบาทพอค่ะ
แต่สี่หมื่นก็เยอะอยู่นะ
ฉันมัดจำให้พวกคุณก่อนเลยก็ได้ค่ะหนึ่งหมื่นบาท โดยที่ไม่ต้องทำสัญญาอะไรให้ยุ่งยาก ยังไงพวกคุณก็ขายของอยู่ตรงนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ลดเลยค่ะ แบบนี้ค่อยน่าซื้อหน่อย
อุปกรณ์ดีแถมได้งานใหญ่เพิ่มขึ้น รายได้ก็บวกเพิ่มเป็นแสนต่อเดือน อนาคตร้านคุณเนี่ยไกลแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพวกคุณสองคนเนี่ยเช็คของได้เลยนะคะ จะได้จ่ายตังค์กันเนาะ ส่วนอุปกรณ์สเต็กเนี่ยเดี๋ยวฉันเอาไปให้ทีหลังนะคะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ อีฟ มาพอดีเลย เดี๋ยวฉันให้คนเอาของไปส่งที่บ้านแกนะ
ได้สิเมื่อกี้ฉันไปเช็คของกับแม่แล้วนะ ชอบมาก
ฮะ สรุปของที่เอามานี่ของใครกันแน่อะ
ก็ต้องของพวกฉันสิ เพราะว่าฉันกับแม่จะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ก็เลยสั่งของกับบางนา แล้วก็ให้มาเก็บเงินพวกแกไง
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าบางนาเป็นเพื่อนฉัน แล้วฉันอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว ก็เลยวานให้บางนามาแก้เผ็ดพวกแกไง
พวกแกหลอกฉัน ฉันจะแจ้งความให้บริษัทไล่แกออก
ฉันทำอะไรผิดเหรอ
ก็หลอกให้พวกฉันจ่ายเงิน แต่ไม่ได้ของไง
แต่อย่าลืมนะสัญญาปากเปล่าเนี่ยเป็นข้ออ้างไม่ได้
เอาเป็นว่าเราไม่ติดหนี้กันแล้วเนาะ
ไปกันเถอะบางนาไปดูร้านใหม่ป้ากันดีกว่า
ไปค่ะแม่
อื้อหือ น้ำซุปกลมกล่อมมากเลยอ่ะแบบนี้ร้านขายดีแน่นอน
ก็เพราะว่าได้อุปกรณ์ดีๆจากแกเนี่ยแหละ ร้านเราก็เลยเริ่มได้สวย
คราวเนี้ยแม่จะไม่ปล่อยเครดิตง่ายๆแล้วนะ ใครจะมากู้อีกแม่จะจับทำสัญญาแน่นอน
แม่ บางทีที่เราเสียไปก็ถือว่าเป็นค่าครูนะ ก็ถือซะว่าเราได้เริ่มต้นใหม่ไง
ใช่แล้ว